วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอาการก้อนที่เต้านมนะคะ สำหรับคนที่คลำเจอก้อนเต้านมนะคะ เราควรจะทำสามอย่างนะคะ คือการหนึ่งมาตรวจกับแพทย์เต้านมนะคะ และซักประวัติ หมอจะบอกได้ว่าลักษณะเบื้องต้นเป็นยังไงมีความเสี่ยงมากไหมนะคะ อย่างที่สองคือซักประวัติความเสี่ยงนะคะ ว่าก้อนที่มีมาเป็นลักษณะโตเร็วโตช้ามีมานานหรือยังมีอาการข้างเคียงไหม รวมถึงซักประวัติถึงความเสี่ยงของมะเร็งเต้านม อย่างที่สามคืออัลตราซาวด์หรือแมมโมแกรมนะคะ ถ้าอายุต่ำกว่า สามสิบห้า ปีก็อัลตราซาวด์ค่ะ ถ้าอายุเกิน สามสิบห้า ปีก็ทำแมมโมแกรมเพื่อความมั่นมั่นใจย้ำเอ่อแม่นยำมากขึ้นนะคะ การทำอัลตราซาวด์แมมโมแกรมนี้จะสามารถบอกได้ว่ามีความเสี่ยงต่อการเกิดเป็นมะเร็งกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ หรือถ้าเกินจากการอัลตราซาวด์หรือแมมโมแกรมแล้วจะต้องเจาะก็ก้อนเนื้อเนื้อเยื่อออกมาตรวจนะคะ ซึ่งการเจาะก้อนเนื้อมาตรวจจะได้จะได้ความแม่นยำประมาณ เก้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งการใช้เข็มเล็กๆในการเจาะเป็นเข็มประมาณเหมือนเข็มฉีดยาเข้าไปเจาะเอาก้อนเนื้อเพื่อเพื่อจะทราบว่าก้อนเนื้อที่เอาออกมาเนี่ยเป็นก้อนเนื้อแบบไหนเป็นยังไงสำหรับการเจาะตรวจที่อาจจะเป็นซีสต์อาจจะไม่ต้องตกใจนะคะ แค่ใช้เข็มดูดน้ำแล้วก็ดูดทิ้งแค่นั้นก็จะหายไปนะคะ ไม่ต้องตกใจ ซีสต์กับมะเร็งไม่ใช่อันเดียวกันนะคะ การรักษานะคะจะแบ่งเป็นสามกลุ่มนะคะ ก้อนเนื้องอกปกติเป็นก้อนเนื้องอกที่ทุกผู้หญิงทุกคนสามารถเป็นเป็นได้ ซึ่งไม่ใช่ก้อนมะเร็งนะคะ ถ้าก้อนนั้นมีอาการขึ้นแล้วกดแล้วเจ็บ ก้อนเนี้ยมีอาการเจ็บตลอดเวลา อันนี้ต้อง ต้องพบแพทย์เป็นข้อบ่งชี้อย่างหนึ่งที่เราจะต้องตัดก้อนนี้ออกนะคะ ก้อน ก้อนเนื้องอกไม่จำเป็นจะต้องเป็นมะเร็งเสมอไปนะคะ มันอยู่ที่อาการของก้อนเนื้องอกว่า เอ่อ ก้อนเนื้องอกมันโตขึ้นไหม มีการขยายตัวจาก หนึ่ง เซนเป็น หนึ่งจุดห้า เซน หนึ่งจุดแปด เซนไหม มีอะไรที่ไปกระตุ้นทำให้ก้อนเนื้อไปกระตุ้น ส่วนใหญ่ก็จะเป็นฮอร์โมนนะคะ หมอก็จะแนะนำให้ตัดออกนะคะ แต่ถ้าเป็นเนื้องอกปกติไม่มีอาการอะไรนะคะ แต่ว่าถ้าก้อนเกิน สอง เซนขึ้นไปนี้ส่วนมาก มันจะไม่ยุบลงนะคะ ผลเนื้อเยื่อออกมาถ้าไม่ใช่เนื้องอกเนื้อเนื้อเยื่อปกติ โดยส่วนมากหมอจะ หมอจะแนะนำให้ตัดออกเพราะว่ามีโอโอกาสจะเป็นมะเร็งได้สูงนะคะ สรุป สุดท้ายแบบที่สามก็คือถ้าเจาะชิ้นเนื้อแล้ว พบว่าเป็น ก้อนเนื้อมะเร็งเนื้อร้ายนะคะ เอ่ออันนี้ก็เข้าสู่กระบวนการ process ในการรักษานะคะ แต่ที่ ง่ายๆเลยเราสามารถคลำเต้านมของเราได้เองในทุกๆวันนะคะ เอ่อ แนะนำให้ทำการตรวจเต้านมเป็นประจำนะคะ จะบอกเลยว่าก่อนที่จะจะ ตรวจเจอว่าเป็นมะเร็งเต้านมนี้จะไม่เคยคลำเต้านมเลย จะไม่เคยได้สนใจเลย แล้วก็ คิดเสมอว่ามันคืออาการของหลังการ ก้อนเนื้อที่มี นูนขึ้นมานิดๆหน่อยๆอ่ะ จะคิดเสมอว่ามันคือเป็น เอ่อ อาการหลังจากที่เป็นประจำเดือน ซึ่งปกติแล้วผู้หญิงทั่วไปก็เป็นกันได้ แต่ว่า เราต้องสังเกตอาการตัวเราเองว่ามัน มันเป็นอาการหลังจากเกิดประจำเป็นประจำเดือนจริงไหมที่นมหน้าอกคัดเนาะที่สาวๆจะรู้กันอยู่แล้ว แต่ว่า เอ่อ อย่าชะล่าใจ ของเจนี่คือคลำเจอก้อนเนื้อปูดมาสองเซนนี่คือแบบนานมาก เพราะว่าทานยา เอ่อ ยาคุม เพื่อปรับฮอร์โมนที่อยากจะมีลูกเนาะ ก็ทาน ยาคุมเป็นปกติ เอ่อ ไม่ ไม่ถึงปี ตัวก้อนเนื้อก็ขึ้น อืม แล้วเจอก็คิดเสมอว่ามันคืออาการหลังจากเป็นประจำเดือนปกติ หรือว่าจากการเทคฮอร์โมนเข้าไปทำให้มันมีก้อนเนื้อมันแค่นิดเดียวเองมันไม่ได้ใหญ่มาก แต่มันไม่ได้สับไม่ได้ใส่ใจเขาไง แล้วมันไม่ได้มีอาการรู้สึกเจ็บปวดอะไร ก็เลยไม่ได้ตื่น โชคดีนะที่เป็นคนขี้สงสัย แล้วก็พอเห็นก้อนเนื้อก็เลย ปรึกษากับหมอว่าเออมันเป็นอะไรหรือเปล่าก้อนเนื้อตัวนี้มันอาการที่เข้าใจมาตลอดว่ามันคือ เอ่อ อาการหลังจากเป็นประจำเดือน เป็น หน้าอกคัดปกติ คุณหมอก็ส่งไปตรวจชิ้นเนื้อเลยจ้า ตรวจชิ้นเนื้อเจาะชิ้นเนื้อเสร็จ หนึ่งอาทิตย์ อ่าเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง เอ่อ การเจาะชิ้นเนื้อมันจะเป็นเข็ม จิ้มเข้าไปตัว ไอตัว ก้อนมะเร็งเลย โชคดีที่ที่ไม่ยังไม่ใช่คนที่เติม เอ้ย คนที่ ทำหน้าอกมาใน สำหรับคนที่ทำหน้าอกมาจะต้อง จะต้องผ่าตัดเอาก้อนเนื้อก้อนนั้นออกเพื่อมาตรวจว่าเป็นมะเร็งไหม อืม เพราะฉะนั้นความเสี่ยงมันมีอยู่ทั้งสองอย่างสามารถเลือกได้แบบเอาก้อนเอาเอาเข็มจิ้มเข้าไปแล้วก็ แล้วก็ดึงเอาก้อนเนื้อออกมาเอา ชิ้นเนื้อไปตรวจ หรือการผ่าเอาก้อนเนื้อออก เพราะว่าซิลิโคนไม่สามารถเอาเข็มเข้าไปจิ้มได้เนาะ การใช้การเจาะชิ้นเนื้อออกมานี่คือ เปอร์เซ็นต์อยู่ เปอร์เซ็นต์ผลของการวินิจฉัยประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ผลของการเจาะชิ้นเนื้อ จะออกมาเป็นสามแบบ ถ้าชิ้นเนื้อออกมาเป็นมะเร็งเต้านม ก็จะได้ผ่าตัดแบบมะเร็งเต้านมไปเลย แบบที่สองอาจจะเจาะมา เซลล์อาจจะผิดปกติ แต่ว่ายังไม่ถึงขั้นเป็นมะเร็ง แบบที่สองนี้เราก็จะผ่าตัดเอาออกเฉพาะก้อนเพื่อ เอามาตรวจละเอียดอีกทีว่ามีเซลล์มะเร็งไหมนะคะ อันสุดท้ายคือ เจาะแล้วเป็นเนื้องอก เป็นเนื้องอกชนิดธรรมดา ไม่ใช่เซลล์ปกติ เอ้ย ไม่ใช่เซลล์ผิดปกติ ก็ถ้าใช้เข็มเจาะแล้วไม่ ไม่พบว่าเป็นมะเร็งก็อาจจะผ่าตัดหรือไม่ผ่าตัดก็ได้นะคะ ต้องมาดูอีกที ต้องปรึกษาแพทย์ที่ ที่เป็นคนเจาะให้อีกทีนะคะ ถ้า ถ้าเอาออกมาตรวจทั้งก้อนเนี่ย คือมันร้อย แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่า เอาก้อนออกแล้วเนาะ แต่ถ้าการเจาะนี้ค่า ค่าผลออกมาว่าเป็น มะเร็งเนี่ยต้องมาตรวจอีกที ตรวจละเอียดเพิ่มขึ้นนะคะ การ ผ่าตัดมะเร็งเต้านมนี้ต้องผ่านกระบวนการโปรเซสในการปรึกษากับหมออีกทีว่า เอ่อ โอกาสของมะเร็งเนี่ยมันกระจายไหมอะไรยังไงต้องไปตรวจอีกเพิ่มอีกอีกทีเนาะ วันนี้เอาแค่วิธีการตรวจไปก่อนนะคะ ยังไม่อยากเจาะลึกให้มากเดี๋ยวจะตกใจกันเนาะ คลิปนี้ก็ ให้ความรู้เรื่องมะเร็งเต้านมเรื่องอาการผิดปกติหรือไม่ผิดปกติให้ประมาณนี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องการผ่าตัดมะเร็งให้ฟัง ต้องบอกก่อนว่าเจเนี่ย บอกเลยเป็น เอ็กซ์เพิร์ท ด้านนี้ เพราะว่าเป็นทีเดียวสองข้าง แล้วผ่าตัดเอาออก ทั้งสองข้าง เสริมใหม่ทั้งสองข้าง อืม แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าจะมาเล่าให้ฟัง คนอื่นเขาเป็นกันทีละข้างจิบจิบ จะเป็นทีเดียวสองข้างจ้า ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังว่าเนี่ย ผ่านอะไรมาบ้าง แล้วอะไรที่ลืม หรือว่าเผลอทำให้ ตัวเองต้องถึงจุดที่ ตรวจพบว่าเป็นมะเร็งเนาะ แล้วเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้จอยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ